นิทานโบราณ ตำนานดาบวิเศษแห่งภูผาทอง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขามีเด็กชายชื่อขุน เขาเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่กับปู่ ซึ่งเป็นช่างตีเหล็กผู้เฒ่า ทุกคืนก่อนนอนปู่จะเล่านิทานเกี่ยวกับดาบวิเศษแห่งภูผาทอง ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปกป้องผู้ถือครองจากอำนาจมืด ผู้ที่คู่ควรเท่านั้นจึงจะครอบครองดาบวิเศษได้ ปู่กล่าว ขุนฝันอยากเป็นนักรบผู้กล้า และเขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็นดาบวิเศษกับตาตัวเอง แต่แล้วภัยร้ายก็มาเยือนหมู่บ้านของเขา วันหนึ่งกองทัพอสุรกายจากหุบเขามืดบุกโจมตีหมู่บ้าน ขุนเห็นไฟลุกไหม้บ้านเรือนพังพินาศ ชาวบ้านต่างหนีเอาตัวรอด แต่ปู่ของขุนกลับยืนหยัดต่อสู้แม้จะเป็นเพียงชายชรา เจ้าต้องไปขุน ปู่ตะโกน ปู่ส่งแผนที่ลึกลับให้ขุนบอกว่ามันจะนำทางไปสู่ดาบวิเศษแห่งภูผาทอง ซึ่งเป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถเอาชนะอสุรกายได้ ขุนจำใจต้องหนีออกจากหมู่บ้านทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ขุนออกเดินทางตามแผนที่ข้ามป่าดงดิบ ฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากและปีนขึ้นภูเขาสูง ระหว่างทางเขาได้พบสหายร่วมทางได้แก่ ดาวเด็กสาวนักธนูที่เคยเป็นทหารแต่ละทิ้งทุกอย่างหลังสงครามทำลายครอบครัวของเธอ หานนักรบเผ่าภูเขาที่มองหาผู้นำที่แท้จริง โกดนักปราชญ์จอมเจ้าเล่ห์ที่เชื่อว่าความรู้สำคัญกว่ากำลัง พวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อไปถึงจุดหมาย เมื่อไปถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาพบประตูทองคำที่มีอักษรโบราณจารึกไว้ ผู้ที่คู่ควรจงแสดงความกล้าหาญปัญญาและความเสียสละ ทันใดนั้นปรากฏเงาทมิฬออกมาทดสอบพวกเขา หานต้องสู้กับเงาของตนเองและต้องตัดสินใจว่าจะใช้พละกำลังหรือสติปัญญาในการเอาชนะ ดาวต้องเผชิญอดีตของเธอและตัดสินใจว่าจะปล่อยวางความแค้นหรือจมอยู่กับมัน โกดต้องไขปริศนาโบราณเพื่อเปิดประตูสุดท้าย แต่บททดสอบสุดท้ายตกอยู่ที่ขุน เขาต้องเลือกจะครอบครองดาบเพื่อล้างแค้นหรือใช้มันเพื่อปกป้องผู้อื่น เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบได้ขุนได้รับดาบวิเศษแห่งภูผาทอง ทันใดนั้นแม่ทัพอสุรกายปรากฏตัวขึ้น มันรู้ว่าดาบวิเศษเป็นภัยต่อมัน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้น ขุนใช้ดาบวิเศษเข้าต่อสู้ แต่พบว่าพลังของดาบมาจากหัวใจของผู้ถือครอง หากใจเขามืดมน ดาบจะไม่ทำงาน ขุนตระหนักว่าเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อลบล้างความชั่วร้าย เขาปลดปล่อยพลังของดาบและกำจัดแม่ทัพอสุรกายไปตลอดกาล ขุนกลับมายังหมู่บ้านและพบว่าผู้คนกำลังเริ่มสร้างชีวิตใหม่ เขาไม่ได้กลายเป็นกษัตริย์หรือเจ้านาย แต่กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งภูผาทอง ผู้นำแห่งความยุติธรรม เขาเลือกที่จะไม่เก็บดาบไว้กับตัว แต่ซ่อนมันไว้เพื่อรอคอยผู้ที่คู่ควรในอนาคต ข้อคิดของนิทาน ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการยืนหยัดเพื่อต่อสู้เพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง พลังที่แท้จริงมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่อาวุธวิเศษ การล้างแค้นไม่ใช่ทางออก แต่การให้อภัยและการเดินหน้าต่อ คือชัยชนะที่แท้จริง